สวัสดีครับกับนายยามปู่หลานน้อย
สวัสดีจ้าหนูก็เด็กจ๋าค่ะ
สวัสดีครับผมนายหนวดอีสานพาเพลินครับ
พูดดีๆพูดดีๆนั่งดีๆด้วย
นั่งสวยๆนั่งสวย
เป็นผู้สาวต้องนั่งดีๆ
จ้า
ๆกินดีๆกินดีๆทำให้ดี
มากินข้าวในเช้านี้ครับ ปู่กับหลานกับไอ้ลูกชาย <laughs> มา กินอาหารเมนูวันนี้พิเศษนะครับ อันนี้ป่นเขียด
เอาปากไปให้หน่อย
อีโม นาทีอันเรามาส่งเมื่อวานเนี่ย เอามาส่ง เฮ็ดไปสู่เอื้อยไปวัดเนาะครับกับเฮ็ดไปแล้ว
ฝีมือในหนวดครับ
ก็ฝีมือในหนวด
ที่เป็นอะไรเป็นแปลกๆครับ
<laughs> แล้วก็อันตัวนี้เป็นอึ่ง
ทำตั้ง
เป็นว่าที่เราอันน้าบึงเอามาส่งเมื่อวานเนี่ยว่าอึ่งไชโยว่าซั่นนี่อันนี้อบเรียบร้อยอบแห้งสุกแล้วตากแดดหนึ่ง แล้วก็อาหารตลาดก็คืออันนี้เป็นลาบไก่ แล้วก็ของใบเตยก็
ผัดผัก
ของหนูกินอะไร ผัก บอกเมนูหน่อย
ผัดผัก
อ้าวปวดฟันอีกแล้ว หลานหน่อยปวดฟันครับ โอเคน่าสงสารมาก เดี๋ยววันนี้ไปหาหมอเลยไป บ่ล่ะ หรือว่าต้องให้แม่หนูพาไปนะ
วันศุกร์
วันศุกร์ปะ
แม่หยุดอยู่
โอเคอ่ะวันศุกร์ก็พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ไปหาหมอนะไปอุดเลยนะ แล้วจะมาซิม ไอ้
อืม
ตัวนี้ครับ
ค่อยๆเคี้ยวลูกมันคำใหญ่เกินไปบ่
อันนี้เป็นอึ่ง
กิน
ตัวอึ่งที่ฟักอึ่งแหละครับ
กินเขาข้างน้ำตาโอ้แต่ตัวเนี่ย ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน นี่แหละกินลูกอมหลายๆค่อยๆยำเอ้า
นี่แหละเอาใจลูกเต้า ย่านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้กินมันบ่แม่นเด้อครับเด้อ ก็สุคนก็ อย่างน้อยๆก็ขอให้ เป็นใบเตยซะที่ปวดแขวผู้สุดท้าย ย่านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้กิน ย่านแต่ ลูกแต่เต้าบ่ได้กินแต่กินหยังให้กินเบิดแล้วบ่สนใจ เฮาก็ต้องสนใจเขานำกินแล้วก็แปรงฟัน หลังอาหารทุกครั้งนี่แปรงฟันพาเขาแปรงฟันพาเขาล้างปากล้างหยังออกเพราะว่า คราบน้ำตาลน่ะมันติดอยู่ในปากในนั่นน่ะของเขาเนี่ยแมงมากินนี่ละจังซี่ละยามมันผลมันมาจังซี่ละ
เป็นไง
หอมดีครับมันก็เป็นส้มเอง เมื่อกี้ว่าเดียว <laughs> เมาก็เลยข้าใบเตยปวดแก้ว ฟักโตมัน แล้วก็มาเฮ็ดเป็นขั้นหม่ำใส่เครื่องเนาะครับใส่กระเทียมใส่หยัง หลังจากเฮ็ด แล้วก็มายัดลงในนี่ล่ะ พวกน่ะเพิ่นใส่ฮอดลูกโดดให้ แซ่บครับ <laughs> เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ อาจีเอาไปช้อนทำไมไม่ช้อนหนูมา ครับ
เป็นสมมันคือสมได้บ่วะ ก็ดีนะ
โอ้มีลูกโดดสองหน่วยสุดยอดเลยเนี่ย กินเป็นกับแกล้มก็ดี กินกับผัก สารพัดผักครับเก็บมา อันละยอดสองยอดครับ อันละยอดสองยอดสามยอด กินบ่เบิดแต่ละมื้อ คุยป่นเขียดกัน
ส่งนัวเลิกอยู่เด้อครับ
มึงได้ฝีมือลูกชาย ใช้ได้อยู่
ป่นจ้ำ แล้วไปเล่นดินมันเขามันก็ติดมือมันก็ปั้นบ่ได้
กินกับลาบไก่บัดเนี่ย <laughs> ลาบไก่ ลูกโดดกัน แซ่บไหมใบเตยแซ่บบ่ แซ่บบ่ ถ้าหนูมีน้องหนูมี รุ่นน้องรุ่นหนัง หนูยายเขากินลูกอมเด้อบอกเขาเด้อเดี๋ยวมัน จะปวดฟันเหมือนพี่ว่าซั่นเด้อ
ดอกแคป่าเขาจะมาเฮ็ดให้กิน <coughs> ดอกแคป่า
เอามาได้ใส่
เอาเรื่องหมวยเอาให้เนี่ย
แค่ปลาหรือแค่บ้านนี่มั้ง
แค่ปลาเอาถุงบักใหญ่เนี่ย
โอ้เล่าให้หรือเปล่า
เราเข้าไปแล้วเลย
โอ้
ก็ไปเอาน้ำยาเคลือบรถ
แค่ปลากระลวกกินกับป่นกับแก้วนี่แหล้ว แสดงว่าโกแขกเราไปยามเบ็ด เล่นมวยไปยามเบ็ดกับผัว ก็เลยเห็นแค่ก็เลยเก็บมา แค่ปลานี่ต้องไปที่ปั๊มน้ำมันปตท.เจ้านี่เป็นผู้ซื่นเหมือนไหนครับนอนผู้ซื่น
ตีได้พอเมื่อคืน
ที่สองกว่า แล้วมาลุก6 โมงกว่า
ใบยังไง
นั่นเจ้าเว่ย ก็ของนาจีเนี่ยเฮ็ดแซ่บเด้อ <laughs> เป็นอึ่งครับ
คือปาดคอเนาะ
ปาดข้างมันแล้วก็ยัดนั่นลงใส่ ไปไต่เขียด เพิ่นไปไต่เขียดมันว่ากินฮอดใหญ่เพิ่น ไปเห็นอึ่ง ก็เลยเก็บมาพร้อม
บอกเจ้าขาหนูดู
บูกินอยู่ เดี๋ยวปรุงกินข้าวนี้ก่อน มีกับข้าวที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเราต้องกินทุกอย่าง แต่ใบเตยยังไม่กินทุกอย่างเนี่ย กินทั้งผักทั้งเนื้อทั้งอะไรกินทั้งหมดเลยนะ มันจะแข็งแรงไม่ใช่กินแต่น้ำ ต้องกินผักหน่อย เนื้อก็ยำกินรส
มันก็เหมือนปิ้งหมูแหละ
ก็บ่รู้ว่าสิหิไปเฮ็ดหยัง เบิดปัญญาที่สิบอกให้กิน ก็พา
ปิ้งหมูปิ้งหมูก็กินเนาะ
กินอยู่ ก็พากินกินให้เบิ่ง จนปัญญา <coughs> น้องภูพิงกินทุกอย่างเลยเห็นไหมน้องภูพิงแข็งแรง ตัวใหญ่กว่าพี่แล้ว
กินยัง ก็ถือคือผู้ไทยวิธีเฮ็ดได้ปะ สงสัยเราย้านคนบ่เบิ่ง
<laughs> ทันคนเบิ่ง <laughs> เห็นเราไปจับเกียดอยู่ดิล่ะ หึ
อิ่ม
ยิ้มเหรอ ยิ้มแล้วเปิดอาลาดเลยนะ <laughs> ตักเอาไปเอาน้ำตัวบัดนี้ มะเขือ มันก็ยังมีให้กินไปเรื่อยๆ มีมะเขือสองต้น ครับ แพ็คน้ำไม่ได้เจาะใช่ไหม
จออยู่มันนั่นฟิตมันแน่นโพดเอาออกขวดเดียวนะ อืม แซ่บเลยป่นเขียดเจ้าของ
ป๊าป๊ามะม่วงสุกหรือยัง
อะไรนะ
มะม่วงสุกหรือยัง
มันยังไม่สุกเอาไปแช่ตู้เย็นไหม มันไม่สุกหรอกแบบนี้นะ มันยังไม่แก่ เอาน้ำขึ้นไหม
มันส่วนเหอะหลาย กว่าจะกินได้ครบทุกผัก มันต้องกินให้มันเบิด <laughs> กินให้เบิดทุกอย่าง พวกผักแพรวสะระแหน่หยังที่เก็บมา นี่ผักบุ้ง
พอละพอละไม่ต้องแล้ว
ตู้เย็นต้องรีบปิดสิคะ
ปิดปิดเลยพอแล้ว
ถ้าจะเอาอะไรก็ตั้งใจว่าจะเอาอะไรไม่ใช่เปิดแล้วไปคิดก่อน
เอาน้ำแช่ค่ะคนจะพูด
เพราะว่าไอเย็นมันจะออกมาก่อนปิดปั๊บกว่ามันจะเย็นเท่าเดิมมันก็ใช้เวลา เปิดปั๊บก็เอาปั๊บแล้วก็ปิดปั๊บรวด ไม่ใช่พ่อหนู เปิดปั๊บ เอาแล้วก็ทำกับข้าวจนเสร็จถึงมาปิดตู้เย็น
อย่าลืม
เขาเอิ้นว่าคนบ่มีสติ ต้องให้มันสติอยู่กับเนื้อกับตัว
ป๊าชอแต่
เดี๋ยวมันให้ป๊าชิมดูก่อนมันบูดใช่ไหม
ยังไม่หมดเลย อร่อยไหม
อร่อยมีสตรอเบอรี่เยอะเลย เดินดีเดินดี
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
เดือนธันวาโอ้เดือนเมษาเขาให้รณรงค์ใส่เสื้อสีเหลืองแล้ว
จักเหรอ
เยี่ยมโมทา
บ่เห็นว่างเลยล่ะ ไปกินไปกิน ไปไป
<laughs> ในที่สุดผักหนึ่งจานก็หมด เป็นยาครับ
ป้าป๋าจะเข้าห้องไหน
เข้าห้องเด็กกันแหละเข้าตาเข้าห้องน้ำ
นานไม่รู้ <coughs> นำเลยครับ เป็นจะเริ่มจะเลือกครับมือ
จ๊ะเอ๋
<laughs> นั่งเป็นเพื่อนหน่อย ใบเตย นั่งเพื่อนปู่หน่อย มานั่งกินบนเนี้ย ป่นเขียด
โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ
มันคืออะไรที่หนูกินนะ เขาเรียกอะไรนะ
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ปวดเราชิมดูมาเปรี้ยวมาก
ปู่กินข้าวอยู่
บอกมันมีน้ำเปล่าด้วย
น้ำล้างผัก
ปวดจะได้ไม่ว่าออกสิ
จำคำยังไงครับ
ปู่แต่หนูว่า หนูเชื่อคำใหญ่ไม่ได้เพราะว่าหนู
ว่า
เจ็บฟันสองข้างเลยอ่ะ
หนูเนี่ยไปแอบกินตอนที่ ไม่ได้อยู่กับปู่ใช่ไหม ใช่ไหม เพราะว่าอยู่กับปู่แล้วปู่ไม่ให้หนูกินลูกอม เรียบร้อยแล้วครับ
อร่อยไหม
ผักจัน เก็บมา ใหม่ๆสดๆกินของหลานก่อน อันนี้เป็นผัดผัก ผัดผักรวมมิตรของหลานสาวใบเตย จำแต่น้ำกินก็ได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิ ให้กินผักกินเนื้อได้ เหลือเดี๋ยวนี้2ตัวไว้จะกินเที่ยง ก็พยายามสิบ่กินน้ำเย็นนะครับ นี่น้ำเย็น อันนี้น้ำไม่เย็น
ถ้าปู่กินแล้วหนูจะกินกับปู่
ค่ะ
ปู่กินแป๊บเดียวถือนี่เลยอ่ะ
ก็ประมาณแก้วหนึ่งนี่แหละ หาปู่ลองชิมให้ ตักมา เปรี้ยวขนาดไหน
เปรี้ยวไหม
ก็เปรี้ยวธรรมดา อร่อยอยู่ ครับผม สำหรับ เช้านี้เนาะ ก็บ่ค่อยเว้าปานใดมื้อนี้ <laughs> มันเป็นบ่ซื่นจั่งใดบุ ตั้งแต่มื้อวานนี่ก็กินบักม่วง บ่ซื่น ใส่บักม่วงลงไปนะ โอ้ย ซื่นเลย เต็กงาน
กินมะม่วงส้ม
<laughs> สมคัก นำ
เจ้าตัวหนูไม่อยากกินเลยอ่ะหนูกินแต่อะไร
ลุยงานฮอดตีสองครับเมื่อคืนนี้ ตีสองผมมาตื่นที่6 โมงเหมือนเดิม ตื่นที่6 โมง แล้วมื้อนี้บ่ได้นัด
ปู
อย่าเปิด <coughs> ฮอดเฮ็ดได้ฮอดไสเมื่อยหม้องใดก็พักเนาะครับ บ่ได้เขียวได้ขอด ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดต่อ เฮ็ดบ่ได้ก็ พัก ใกล้จะสงกรานต์แล้ว วันนี้วันที่4แล้ว ก็อีก8วันก็ถึงวันสงกรานต์ อีก8วัน9วัน
วันศุกร์ก็ ไปเต้นมีเค้กใหม่ด้วยนะ
อีก6วัน อีก6วันก็เป็นวันเกิดหลานสาวน้อย หลานน้อย วันเกิดนั้นใบเตยครบรอบ4ปีครับ วันที่10เมษาย
ถ้า ปู่คะ
น ฮะ
ถ้าถือ Happy Birthday หนูปู่จะกินเค้กหนูไหมล่ะ
กิน แต่กูก็กินไม่ได้มาก เพราะว่ากินธรรมดา กินตามปกติ เนาะ <laughs> ใครจะเป็นคนซื้อเค้กให้หนู ฮะ
แต่ไปตัวสาวเอาน่ะ
ก็นั่นแหละสั่งเอาแล้วใครเป็นคนจ่ายตังค์เค้กให้หนู
ปู่นั่นแหละ
ปู่นั่นแหละ โอ้ย ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ก็เหลืออีก วันนี้วันที่4แล้วเนาะ อีก6วันวันเกิดหลานสาว Happy Birthday กันครบรอบ4ปี แล้วก็
ว่าสุกว่าฮัน
เดือนพฤษภา
ปูคะ
ฮะ
ถ้าวันสุกาหนูแม่ดีถือก็ ปูสีฟ้าก็ไพ่ดอกไม่ต้องถือเอาแล้ว
ปืนฉีดน้ำสะพายหลังนุชจะไปฉีดใคร
เอา ก็สีที่ เล่กับหนูอ่ะ
ที่เล่นกับหนู หนูจะไปเล่นกับใคร
เล่กับพี่ตอยไง
อ๋อฉีดกัน2คน เอาก็เอาเล็กๆก็พอมั้งมันถึงจะไม่หนักสะพายหลังมันหนักนะ หนูลองสะพายดูไหมปู่จะเอาน้ำใส่อันใหญ่ๆแล้วให้หนูสะพายดู แทนที่หนูจะสนุกมันไม่สนุกนะมันจะหนักนะเอาตัวเล็กๆแค่นี้ก็พอได้ไหมเวลามันหมดก็หนูก็เอาน้ำใส่ใหม่แล้วก็ฉีดใหม่ก็ได้ แล้วก็มันก็ไม่แพงด้วย
ไม่
ถ้าอันใหญ่แล้วอ้าวหนูลองอุ้มดู อุ้มเอาวางช้อนไว้ อุ้มดูสิ หนักไหม ไม่หนักใช่ไหม ถ้าหนูอุ้มนั้นอุ้มไว้นานๆหนูจะหนักไหม คิดว่าอยากได้ใช่ไหม ปืนฉีดน้ำมันจะหนักกว่านี้มาก หนูลองไปอุ้มเตาแก๊สสิ หนูลองไปยกเตาแก๊สตัวนั้นขึ้นดูสิ ไปยกดูแล้วมันจะหนักขนาดนั้นล่ะ ไปยกดูแล้วหนูจะเล่นได้ไหม ไปลองดู ยกขึ้นไหม นั่นแหละมันหนักขนาดนั้นแหละแล้วหนูจะสนุกไหมล่ะ <laughs> โอเคครับเอาไว้สำนีกันเนาะมาลาคลิปก่อน ปู่กับหลานน้อย หลานน้อยใบเตย ตั้งแต่คลิปแรกที่ถ่ายตั้งแต่วันที่28 กุมภาพันธ์ 2560 ตั้งแต่ปี 60 ครับปีนี้ก็ย่างเข้ามาปี 62 แล้ว เป็นการเล่าเรื่องราวบันทึกเรื่องราวของหนูน้อยใบเตยครับปู่ความสัมพันธ์ระหว่างปู่หลานนะครับก็เรียกว่าปู่กับหลานน้อยครับผม จะดำเนินการไปเรื่อยๆถ่ายทำไปเรื่อยๆจนกว่า YouTube เขาจะ ไม่มีที่ให้ ลงนะครับจนว่า YouTube เขาจะ เปลี่ยนแปลงไปจังใดก็จังเขาจะเศร้าถ่ายคลิปเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ บูกับหลานน้อยใบเตยขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกัน คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ